กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปองปายกันเบิดกันสุผู้สุคน จะเป็นฝั่งไทยและฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ในสำหรับมื้อนี้ก็สำหรับแรงๆในมื้อนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็จะพาพี่พาน้องมาหาทางเฮือนน้องไอเดียพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยถ้าว่าทางบ่าวเก้าก็บ่ได้ถ่ายกับน้องไอเดียก็หลายมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย เพราะว่าทางน้องไอเดียเพิ่นก็ หากันมาจากโรงเรียนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่เช้าบ่าวเก้าก็บ่ได้ไปบ่ได้ถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะ ทางที่ว่าเมื่อเช้านี้ก็ทาง บ่าวเก้าก็บ่ได้ไปส่งน้องไอเดียไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ทางน้องไอเดียเพิ่นก็ อยากย่างไปกับหมู่นำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเด็กน้อยติดหมู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ ก็เพิ่นอยากย่างไปนำหมู่นำคู่เพิ่นเองพี่น้องเนาะ ทางบ่าวเก้าก็บางเทื่อก็บ่ได้ไปส่งเพิ่นบางทีก็พี่น้องเอ้ย เอ้อมันนี่ก็แลงๆนี่ก็มาพบมาพ้อกับทางเฮือนน้องไอเดียกันพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่าวเก้าก็จะถ่ายพี่น้องได้เบิ่งรอบๆกันทางเฮือนน้องไอเดียเพราะว่า หลังจากยาฝนตกมาก็เฮือนเพิ่นก็สะอาดสะอ้านดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยทางน้องไอเดียเพิ่นก็ไปกินข้าวเมื่อกี้นี้พี่น้องเนาะจักเพิ่นมาแล้วบ่บัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม อ่ะสบายดีน้องไอเดีย
สบายดี
โดยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินมากินนี่บ่
โดย
อืมกินข้าวกับหยังน้อยเดียว
กินข้าวกับ ไข่
กินข้าวกับไข่
โดย
อืม เอาน้องไอเดียกินข้าวกับไข่พี่น้องเอ้ย แขวมันเหี่ยนแล้วบ่เบิ่งดูนะ เออไข่ไข่อะไรอันนั้นได้ อันแขวเหี่ยนได้ ระวังเป็นแขวแมงเด้อมีไข่หลายอย่ากินหลายเด้อ
โดย
ไปได้แต่เหือแตกเหือแตนย่างมาบ่
โดย
น้ำบ่าวบอกแล้วให้น้ำบ่าวเอาไปไปส่งจะย่างจะบ่เมื่อย มื้ออื่นแหละตื่นก่อนแหละไปสู่น้ำบ่าวเด้อมื้ออื่นเด้อ
โดย
เออเดี๋ยวน้ำบ่าวไปส่งไปโรงเรียนเด้อ ไปจั่งบ่เมื่อยเด้อ
โดย โดย
อืม กินข้าวกับไข่ติ
โดย
อืมกินข้าวแล้วอาบน้ำอาบในเด้อบาดนี้เด้อ
โดย
เหงื่อไหลไคย้อยบ่แล้วผมป๊าดเหงื่อเปียกเบิดบาดนี้ หลานข้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ย่างมาแต่โรงเรียน <laughs> เหงื่อไหลไคย้อย
ครูก็เพิ่นบ่อยากสู้สอนบันไดครูเพิ่นมานะมีแต่ครูห้องปห้าสอน
เอ้า
มาฮอดปหนึ่ง
อื ม ครูเพิ่นบ่อยากสอนบ่ครูเจ้าน่ะ
โดย
อ๋อ
จักเพิ่นไปไสเพิ่นก็บ่อยากสู้สอนปานใด
มีแต่ครูห้องปห้ามาสอน
โดย
เพิ่นมีเวียกของเพิ่นก็บ่จัก
บ่ฮู้
ย้านเพิ่นมีเวียกของเพิ่นนั่นแหละ
แพทย์
ครูเพิ่นบ่ได้สอนพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าทางน้องไอเดียเพิ่นก็ว่าให้พี่น้องเนาะอืมเพิ่นก็สิมีเวียกของเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ย่างมาเจ้าย่างมากับไผแหน่มาตรงเรียน
ย่างมากับน้องยิงเหยา
น้องยิงเหยาพร้อมบ่
โดย
อืม เพิ่นก็เป็นหมู่กับลูกของทาง บ่าวน้องนั่นแหละพี่น้องเนาะ เพิ่นย่างมากับน้องยิงยาวน้องยิงเออ จากน้องไปสั่งและน้ำแน่ ยิงยาวซิวเซาไปสั่งแล้วลูกเพิ่นก็ <laughs> จำชื่อเพิ่นลูกเพิ่นก็บ่ได้ทางบ่าวเก้ากับพี่น้องเอ้ย อืม ไปได้จะไปไปโรงเรียนเจ้าบ่ได้ ลิ้นหลายบ่
ถ้าติแต่งถ้าครูไปสอนน้องไอเดียก็ลิ้น
อ่า
ลิ้นเต้นแล้วก็ลิ้น ลิ้น ลิ้นดอกบัวบาน
อืม ลิ้นตามภาษาเด็กน้อยแหละพี่น้องเอ้ย อันเจ้าอย่าลิ้นเต้นอย่าลิ้นอันอย่าลิ้นบอลใกล้ๆบอลโรงเรียนเด้อนี่แหละ
โดย
บอลโต๊ะบอลตั้งห้ามลิ้นเด็ดขาด
น้องไอเดียลิ้นอยู่หญ้า
เฮา โดยโดยเออเออเออลิ้นตามหญ้าตามหยังนั่นแหละ ห้ามลิ้นบอล ที่ว่าอันบอลโต๊ะบอลตั้งบอลเหลี่ยมปงเหลี่ยมปูนสินะแบบคือเหลี่ยมเพิ่นบันดอกบันไดบ่ต้องลิ้นนั่นน่ะ
น้องยิน น้องยิงยาวลิ้นจนทางแตก
อ้าวอันนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละยันล้มนั่นแหละทางน้าบ่าวบอกบ่ให้ไปลิ้นแบบซั่นเด้อ
โดย
เจ็บมาน้าบ่าวตีซ้ำอีกบาดนี้น้าบ่าวตีเขาอีก
โดย
<laughs> ให้ให้น้าบ่าวตีบ่ซั่นนะ
บ
ฮะ
่
<laughs> ทางน้องไอเดียเพิ่นว่าบ่ให้ตีแหล้วเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ อืมก็บอกหลานบอกลูกสอนหลานเอาแหละพี่น้องทางบ่าวเก้าก็ได้ ยันเพิ่นไปผู้เดียวแหละติดหมู่ติดคู่แหละลิ้นแล ล่าเริงลิ้นจนบ่จักตัวเองสิเจ็บบางทีก็เด็กน้อยกับพี่น้องเนาะทางบ่าวเก้าก็ได้บอกหลานพี่น้องเอ้ย อืมจะลิ้นแล้วก็จะตากแดด ยินแล้วบ่
โดย
แดดก็ห้ามตาก เพราะว่าช่วงนี้ก็แดดร้อนได้เดะช่วงนี้นะ
โดย
สิ้นเสื้อเจ้า แช่ซักแล้วบ่
ยังบ่ได้ซัก
คือบ่ซัก
ยังโรงเรียนภาคพุธ
อืมโรงเรียนพักวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วซักไว้เด้อ
โดย
อืม ทางน้องไอเดียเพิ่นก็เหือไหลขายย่อยอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำนะว่าสิเปลี่ยนกล้องหลังบัดนี้ ถ้าไปโรงเรียนในหมู่ผู้หลายคนเป็นได้ม่วนอยู่บ่น้องไอเดีย
ม่วน
อืม จะไปโรงเรียนก็จะติดลิ้นหลายจะลิ้นหลายเด้อ หาไปได้คือหาวอยากนอนแล้วบัดนี้ ฮะ
จักยังไปนอนแแลง
ยังบ่ได้นอนแลง
โดย
บ่แม่นกลางคืนนอนดึกบ่ แม่นเบิ่งโทรทัศน์ดึกบ่
โดย
ห่าน
ไปเล่นน้ำน้องพลอย
อ่า
แต่น้อง ฮอดยามน้องไอเดียนอนพู้
อืม
น้องไอเดียอยากนอนแฮงพู้น้องไอเดียจังนอน
อ๋ออยากนอนแฮงบ่เจ้าอยากนอน คันอยากนอนแล้วเจ้านอนเลยเด้อเห็นบ่นะบ่าวนะเบิ่งนะบ่าวเบิ่งน่ะหน้าเหลืองอยู่น่ะเจ้าน่ะ
โดย
ให้นอนแต่หัวลงหัวแลงแน่ห้ามนอนห้ามนอนดึกจะเป็นเด็กน้อยจะไปร่ำไปเรียน จะไปโรงร่ำโรงเรียนแล้วเจ้าห้ามนอนดึกเด็ดขาด เพราะว่าเจ้าสิเมื่อย
โดย
ห้ามติดลิ้นหลาย มาตอนแลงแล้วก็กินข้าวกินน้ำนำ กินข้าวแล้วก็ต้องอาบน้ำแต่งตัว ยินบ่นะบ่าวบอกนะ
โดย
ไม่สิโดยสิได้โดยเราปฏิบัติได้ ว่าปฏิบัติได้บ่าวตี อ่าได้ยินเสียงหมู่แซวๆนั่นก็ตาเลือดเบิ่งหมู่เลยเนี่ยอยากไปหาลิ้นแล้วนี่นะ
น้องลูกซีนพวกมากเลยนะ
อ่า อ๋อน้องลูกชิ้นบ่
โดย
อ่าทางหมู่คู่เพิ่นก็ทางน้องลูกชิ้นมันนี่ก็ได้มาเล่นนะเพิ่นนั่งจุบเยอะอีหล่ะนั่งเจ๊ะ เอออ่ะสบายดีดู
สบายดี
โดยสบายดีป้าลุงซะ สบายดีป้าลุงซะ
สบายดีปะลุง
โดยเจ้ามาแต่ไส
มาจะลิ่นน้ำหมู
มาแต่ลิ้นน้ำหมู่
โดย
อืม
ว่าสิมาลิ่นน้ำน้องไอเดีย
โดยโดยพอดีเป็นหมู่กันบาดนี้
น้องไอเดียเห็นลูกน้องลูกซีน้องไอเดียเห็นแบบซี่
อ๋อเฮ็ดหยัง
เห็ดโอเคโอเค
อ๋อ เพิ่นส่งสัญญาณกันเบาก้าก็บ่จักพี่น้องเอ้ย <laughs> โอเคโอเค <laughs> อีกหน่อย จะไปโรงเรียนจะไปเห็นอยู่บ่น้องไอเดีย
เห็นลิ่นน้ำกัน
ลิ้นนำกันตลอดเนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องเพิ่นเป็นหมู่กันกับน้องไอเดียอยู่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย ลิ้นนำกันตลอดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยนะ อ๋อ
บางเทื่อก็ลิ้นเต้นก็ลิ้นนับกัน
โดย ลิ้นนำกันอย่าพาไปออกทงออกทางได้อีหล่ะเด้อไปโรงเรียนนะ
โดย
อย่าไปลิ้นเต้นบ่อนใกล้ๆบ่อนที่ น้องบ่าวบอกแหละน้องไอเดีย ห้ามไปลิ้นบ่อนที่ว่ามันใกล้บันดอกบันไดจะได้ล้มไปละข้างตรงข้างแตกเห็นบ่คือน้องยิงยาว
โดย โดย มีแต่ลิ้นอยู่ในห้อง
โดยโดยในห้องแล้วอย่าลิ้นเต้นและอย่าลิ้นเต้นเพราะว่ามันสิตำโต๊ะ
โดย
จะสิล้มตำตรงตำโต๊ะแล้วสิเจ็บเด้อ
โดย
ลิ้นตำห่มไม้ห่มตอกเด้อล่ะเด้อ
โดย
อืมเป็นจั่งใดทางแม่เจ้าจะได้ไปเยี่ยมอยู่บ่
ได้ไปสองเทื่อ
อ๋อได้ไปสองเทื่อบ่
โดยอาได้ไปสาม
อ๋อ อาไปสามเทื่อ
โดย
อ๋อ เป็นจั่งใดไปแล้วได้กอดเพิ่นบ่อีหล่ะ
ได้กอด
อ๋อเพิ่นบอกให้แหน่
เพิ่นบอกว่า อยู่น้ำอาเออย่าดื้อเด้อฟังความอาเพิ่นบอก
อืม โดยโดยเจ้าได้บอกอยู่บ่ว่าทางบ่าวเก้ามาถ่ายมาถ่ายเราอยู่สิถ่ายคลิปเรือนเราแล้วเพิ่นว่าจั่งใด
เลยบอก เพิ่นว่าว่าเว้าเก่งๆเด้อล่ะเด้อเพิ่นว่า
โดย ให้เว้าเก่งเด้อเพิ่นว่าติ
โดย
อ๋อ ก็เว้าส่ำนี้แหละสิไผสิเว้าเก่งกะดอกกะเดี้ย
อือ
<laughs> ให้น้องลูกชิ้นกินข้าวกินน้ำแล้วบ่อีหล่ะ
กินแล้วกินกับแกงหน่อไม้
อ๋อกินกับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
โดย
เจ้ากินเผ็ดก็ได้บ่อีหล่ะ
ได้
อืม พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเด็กน้อยบ้านนอกบ้านนานี่โอ๊ย
น้องไอเดียนะกินซี้นแมวน้องไอเดียกินบ่ได้
อืม กินชิ้นหยังเกาะ
กินแมวกินบ่ได้
ชิ้นแมวน่ะไส เห็นเว้าไปทั่วทีปน้องไอเดีย
อืม
ชิ้นมงชิ้นแมวผู้ใดสิไปกินมงกินแมว เป็นผู้สาวแล้วก็บ่ได้แล้วเฮ้ย <laughs> ฮะอย่าลิ้นสายพื้นสายไฟอย่าลิ้นเด้อฮะสายพื้นสายไฟนั่นอันนั้นนะขาเจ้าน่ะห้ามลิ้นเด้อ ไฟรั่วได้ เอาน้องลูกชิ้นนี่มาลิ้นฮอดพี่เนาะน้องลูกชิ้นเนาะ
โดย
อ๋อเดี๋ยวนี้เจ้าอยู่นำย่าบ่อีหล่ะ
โดย
อ๋อจะมาอยู่เรือนย่าเจ้าเนาะ
โดย
อ๋อ เพิ่นบ่ได้อยู่ตูบน้อยกระต๊อบน้อยเพิ่นอีกแล้วพี่น้องเพิ่นมาอยู่เรือนย่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดอยู่พุ่นนั่นแหละ
อยู่พุ่นแล้วนอนบ่หลับ
นอนบ่หลับ
ติดอยู่นอนพี่แล้วติดพี่เลย
อ๋อเพิ่นติด ติดย่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาอยู่พี่ติดพี่เลย
โดย
อ๋อ เดี๋ยวบัดนี้สิพากันไปลิ้นบ่บัดนี้นะ
โดยว่าสิมาชวนน้องไอเดียไปลิ้น
อ๋อน้องไอเดียหากันมาแต่โรงเรียนตอนแลงเจ้าได้ไปบ่โรงเรียนนี่ล่ะ
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเป็นหยังคือบ่ได้ไปมื้อนี้
ว่าสิไปหักคาลิ้น
อืมขาลิ้น
ก็เลยลืม
ฮ้าน เจ้าอย่าลืมเด้อบาดนี้เทื่อหน้าเด้อ
น้องไอเดียบ่ลืม
พากันไปตั้งใจเรียนเจ้ายังน้อยยังยังน้อยอยู่เด้ออีหล่าเด้อ
โดย
พาไปพาน้องไอเดียไปไปโรงเรียนบัดนี้
คนที่เพิ่นไปกับอ้าย
นี่ๆตอนตอนตอนเช้านะตอนเช้าน่ะให้เจ้ามาทางเรือนทางน้าบ่าวเด้อ
โดย
น้าบ่าวสิไปส่งเจ้าเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
อ๋อน้าบ่าวสิไปส่งไปกับน้องไอเดียนี่เลยนี่ไปเป็นหมู่กันนี่นะ
โดย น้องลุยยำไร
ฮะ
น้องลุยนำน้องลุยบ่ได้ไปย้านเพิ่นมาคนเดียวเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากมาบ่ได้มาส่ง
อ๋อ โดย
ย้านเพิ่นย่างมา
อ๋อ
ย้านรถตำเพิ่น
โดย อีหล่าก็อย่าออกท่งออกทางเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
ย้านได้อันตรายเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
เออน้องไอเดียคือกันห้ามไปเล่นท่งเล่นทางเด้อ
โดย
อยู่แต่ในโรงเรียนอยู่แต่ในร่มเราเล่นธรรมดาเด้อ
โดย
อืม อย่าพากันไปพาหมักหญ้าพร้อม
โดย
หมักหญ้ามันติดส่งติดเชื้อ
บางอย่างมันอยากสู้อยากมีแล้วที่น้องไอเดียลุก
โอ
กับน้องลูก้ชิ้นในหญ้าแบบใดมีแต่โฮมใส่กัน
โดย เออ
มีแต่ไปรักของเขาที่หญ้านะ
<laughs> ดีดีดี
แล้วก็เฮ็ดคือน้องไอเดียลุกอันนี้
โดยเอ้า เจ้าคือ
ลกละหญ้ามันบาดมือ
อืม
คือมือโฮม
ครูให้อันเอ้ยครูเพิ่นให้นั่นบ่ให้ทำความสะอาดโรงเรียนบ่
โดย
โดย
โอ้เพิ่นให้รกเนาะ
น้องไอเดียเจ็บมือกับน้องลูกชิ้นไปหารักเอาของมุ้ยของเขาอันนี้
อ้าว <laughs> สร้างว่าแท้เจ้านี่นะ <laughs> เจ็บมือแล้วย่าว่าไปลักของเขาว่าเฮ็ดกองของเพิ่นว่าได้หลาย
เพิ่นบอกว่าพวกผู้ชายน่ะไปหาทางต้นไม้ว่ะ
โอ้ ผู้หญิงแล้วลกหญ้าบ่อีหล่ะ
โดย
โดย
อ๋อ ดีแหละเออครูเพิ่นพาเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดนำเพิ่นนี่แหละเด้อ
โดย
พาเก็บขี้เหนียวขี้เหี่ยมมันจั่งสะอาดเนาะสะอาดโรงเรียนเรา
โดย
โดย
โรงเรียนเรามันสะอาดสะอ้านก็ น้าบ่าวไปถ่ายคลิปตลอดน้าบ่าวอยากไปมันสะอาดสะอ้านเด้อซั้นน่ะอืมเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดเวียกในโรงร่ำโรงเรียนเดี๋ยวน้าบ่าวสิไปถ่ายคลิปเจ้าพร้อมเด้อ
โดย
โดย
ให้พี่ให้น้องให้ผู้ใหญ่ใจบุญให้ได้เห็นเจ้าเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
โดย
อืม ทางน้องลูกชิ้นเพิ่นก็เว้าเป็นเป็นพี่น้องเอ้ยทางน้องลูกชิ้นก็ได้ ตาฮักตาแพงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดข้าวน้ำซ้ำปลาเจ้ายังมีกินอยู่บ่อีหล่ะ
มีอยู่
อ๋อยังมีอยู่บ่
โดย
แต่ละมื้อจะกินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับ ปิ้งปูปิ้งปลานี่แหละ
อื
กินกับแจ่วกบบางมื้อกะ
ม ไผไปหาน่ะ
อ้าย อ้ายไปหา
อ้ายไปหา
โดยไปใส่เบ็ด
อ้ายตีเจ้านี่บ่
โดย
โอ้ น้องตีเพิ่นไปใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย เออๆๆ เพิ่นไปใส่คุมื้อบ่อีหล่ะ
โดย บางมื้อเพิ่นก็บ่ได้ไป
อ๋อ อ๋อเพิ่นก็บ่ได้ไปบ่
โดย
อืม เจ้าได้ไปโรงเรียนน่ะเจ้ามีเงินอยู่บ่ไปโรงเรียนแต่ละมื้อน่ะล่ะ
มีอยู่
เพิ่นน่ะให้เจ้าบ่
โดย
อ๋อไผเอาเงินให้เจ้าน่ะ
อา
อาบ่อาเตี้ยเจ้าน่ะบ่
โดย โดย
อืมทางน้องเตี้ยเพิ่นก็
บางมื้อก็ได้มื้อละสองพัน มื้อละสามพัน
อืม
น้ำบางนี่น้องไอเดียก็ได้สองพันได้สามพันได้สี่พันได้ห้าพันน้องไอเดีย
โอ้ก็เอาส่ำนั้นแหละก็สี่ห้าพันแหละเนาะเฮ้ยก็สิเอาแต่ละมื้อหลายพอตู้ก็บ่มีเงินให้เจ้าแหล้วเจ้าก็ได้ เออ เอาหลายแท้ ถ้าสิเอาหลวงเอาหลายก็บ่ได้แหล้วเฮ้ย
โดย
อา จะเล่นกับไผแหน่จะเล่นน่ะหลายคู่หลายคนบ่หมู่เจ้าน่ะ
ฉันเด็กหมู่
พุ่นบ่
โดย
โดย
หมูยังลูกกินดินหัวอยู่
อ๋อ หมู่ก็จะโอ้ยบ่อวยกล้องจากเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเล่นขี้ดินอยู่พี่น้องเอ้ย อย่าพากันเล่นในนั้นเด้ออีหล่าเด้อห้าม
โดย
โดย
เล่นเปื้อนเล่นในนั้นว่าซั่นเด้อ น้าน้าบ่าวเห็นแล้วบ่าวตีเด้อน้องไอเดียเด้อ
โดย
ถ้าน้องลูกชิ้นก็ห้ามเล่นเปื้อนซั่นเด้อน้องลูกชิ้นเด้อ
โดย
โดยโดย
โดย
เอ้ย หมู่เพิ่นก็เสียงแซวแซวพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่กินข้าวกับหยังซั่นมื้อเช้านี่น้องสิ
เช้านี้ก็กินกับแกงหน่อไม้
กินแกงหน่อไม้มื้อเช้านี่ก็ได้
โดย
อ๋อ
ช่วงนี้น้องไอเดียก็กินกับแกงน้ำมะเออเว้ยกินแคบไข่คือกัน
กินไข่กับไข่อีก
โดย
ได้กินหลายไข่นะแขวเจ้าสิเหียนแล้วยิงเนาะแขวนะ ห่านแขวสิเหียนแล้วเพิ่น เอ้ย ได้โอนได้ลมนำ เด็กน้อยนำแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ <laughs> อ่า ได้ไปหาแม่น่ะเพิ่นบอกให้เว้าเก่งๆเด้ออีหล่าเด้อติ
โดย
อ๋อเว้าส่ำนี้แหล้วว่าซี้
เว้าเก่งโพดกา
เพิ่นเพิ่นใส่ใส่ชุดวัดใดเพิ่นใส่ชุด
เพิ่นใส่ชุดธรรมดาผู้พ่อละใส่ชุดนักโทษ
อ๋อพ่อเจ้าก็เห็นบ่อีหล่ะ
เห็น
ได้กอดเบิดสองบ่
โดย
อ๋อ อันเพิ่นเพิ่นบ่เห็นเจ้าแล้วเพิ่นเพิ่นให้บ่
ให้ ผู้แม่นะใส่เสื้อธรรมดา
โดยโดย
กับใส่สิ้น
อืม โดยโดย พ่อก็ให้แม่ก็ให้บ่
โดยให้เบิดทั้งสอง
อืม เพิ่นบอกบ่ให้ดื้อบ่ให้หยังอีหล่าก็พยพยายามมันอย่าดื้อเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
อยู่นำเพิ่นเราอยู่นำเพิ่นบ่คืออยู่นำพ่อนำแม่เราเด้ออีหล่าเอ้ยเพิ่นสิตีเด้อ
โดย
โดยโดย น้องไอเดียคือกันน้องไอเดียดื้อนี่บ่าวตีโลด
โดย
ไม่ใช่เหี้ยนก้นเลย
โดย
เพี้ยเจ็บให้แต่บ่าวตีบ่
บ่
เออคันบ่ให้แต่บ่าวตีแหละเจ้าห้ามดื้อ
โดย
มื้อเช้าแลน้าบ่าวสิไปส่งไปโรงร่ำโรงเรียน ไปไปสู่น้าบ่าวน้าบ่าวโลดทอรอท่าน้าบ่าวเด้อ
โดยน้องลูกชิ้นน่ะบ่ไปสู้ก็ได้เอิ้นเอาก็ได้คือ
โดย
อา
มันใกล้ๆนะ
แม่นแม่นน้องซินอยู่ใกล้ๆ เอิ้นเอาโลดน้องไอเดียก็ไปท่าอยู่เรือนน้าบ่าวเด้อ
โดย
อา
ลูก ลูกตีขี่รถไป
น้องตีขี่รถไปไส
ขี่รถไปโรงเรียน
อ๋อรถถีบบ่
โดย
น้องตีไปขี่รถถีบไปบ่อีหล่ะ
โดย
อืมเจ้ามื้ออื่นเช้าแล้วขี่รถจักรเจ้าน่ะ
โดย
ขี่รถจักรน้าบ่าวไปส่งเลยไปรับไปส่งคุมื้อ
ให้อ้ายขี่รถที
โดยโดยอ้ายขี่รถถีบอ้ายเจ้าอ้ายเจ้าใหญ่แล้วเจ้าอ้ายเจ้าน่ะ อ่ะทางบ่าวเก้าก็สิขอ จบคลิปเพียงส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยทางบ่าวเก้าก็สิกลับไปแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะอ่ะสบายดี
สบายดี
สบายดี
โดยบ่าวเก้าก็สิถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมพร้อมๆกันทางเรือนน้องไอเดียพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ทางน้องไอเดียเพิ่นก็มีหมู่มีคู่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าตัวเรือนเพิ่น ก็ทางน้อง ไอเดียก็เพิ่นก็สะอาดสะอ้านดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยทางบ่าวเก้าก็สิถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ฮอบๆพี่น้องเอ้ย ประตูประต่างมายังเพิ่นก็เป็นสีแดงคือสีเดียวกับประตูพี่น้องเนาะอันนี้ก็งามพี่น้องเอ้ยสวยงามพี่น้อง อืม ถ้าเกินเพิ่นก็สะอาดสะอ้านดีพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ขี้เหงื่อขี้ยุก็บ่มีบัดนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่า ทางฮอดหน้าแล้งแล้วเพิ่นเก็บจวดกวดกันแล้วก็จูดกันตลอดพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเก้าก็พา พาหลานเฮ็ดจูดขี้ยงขี้เหงื่ออยู่แต่ละมื้อก็พี่น้องก็สะอาดสะอ้านดีบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮือนเพิ่นก็แป้นบัดนี้ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทางบ่าวเก้าก็ขอเพียงจบคลิปเพียงส่ำนี้พ่อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยพบพ้อพบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยทางบ่าวเก้าก็ขอฝากฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะในสำหรับตรงแรงวันนี้บ่าวเก้าก็ได้มาหาน้องไอเดียกันพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก็ทางบ่าวเก้าก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชมแต่ต้นจนจบหรือบ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยทางบ่าวเก้าก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้บ่าวเก้าเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย อาจากคลิปนี้ก็ล่ำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าบ่าวเก้าว่าผิดพลาดประการใดทางบ่าวเก้าก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องกันเบิดกันสุผู้สุคนเบิดกันสมองสุบอนพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่าวเก้าก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ฮักแพงของบ่าวเก้าก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงกันเบิดกันสุผู้สุคนเบิดกันสมองสุบอนพ่อแม่พี่น้องเนาะสุดท้ายนี้ก็สิก่อนสิอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปบ่าวเก้าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี